14 กูรูเผยกลยุทธ์ดึงนักท่องเที่ยวจีนกลับมา The Rising of Chinese Tourist Forum ถือเป็นเวทีเสวนาใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ค่ะที่เกิดขึ้นหลังมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 กับการรวม 14 กูรูตัวจริง ที่จะมาร่วมเสวนาออนไลน์ The Rising of Chinese Tourist Forum เพื่อให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องได้ให้องค์ความรู้คำแนะนำการวางแผนโปรโมทด้านการท่องเที่ยว พร้อมกำหนดมาตรการในการรองรับความปลอดภัย ตลอดจนนโยบายของภาครัฐในการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมในการรองรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวจีน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
พนาวิกาลิมประพันธ์นะคะ เป็นประธานบริหารบริษัทดิจิลิงไทยแลนด์ค่ะ ทีนี้ค่ะ คือที่เราจัดงานนี้มาขึ้นมาเรามองเล็งเห็นโอกาสอะค่ะว่าที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยอะค่ะเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่คนจีนจะนึกถึงเมื่อเดินทาง แต่เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วค่ะลำดับเราตกไปอยู่ลำดับที่ 2 ค่ะ เนื่องจากว่าญี่ปุ่นอะแม้กระทั่งเป็นช่วงโควิดอะค่ะเขายังทำการตลาดอยู่ เราเลยรู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเราให้ผู้ประกอบการไทยอะค่ะเกิดความ aware และ alert ขึ้นเรารู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อให้คนจีนนะคะเขาอยากมาเที่ยวประเทศไทยเป็นประเทศแรก หลังจากที่น่านฟ้าเราเปิดแล้ว หรือหลังจากที่ทุกๆอย่างมันพร้อมแล้วอะค่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยจัดเล็งเห็นว่าควรจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ คือทางญี่ปุ่นนะคะเขาทำแคมเปญกับหมาเฟิงวอค่ะ ซึ่งทางประเทศไทยอะค่ะอ๋อมเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในประเทศไทยที่สามารถทำการตลาดบนหมาเฟิงวอเป็นแอปท่องเที่ยวลำดับหนึ่งของจีนได้อะค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือญี่ปุ่นนะคะเขาทำแคมเปญไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะคะแม้กระทั่งดูไบเองอะค่ะก็เปิดยอดเพื่อทำแคมเปญไปแต่ประเทศไทยอะค่ะผู้ประกอบการทุกรายที่เป็นทางลูกค้าอ๋อมอยู่อะค่ะทุกคนชะลอเพื่อจะรอว่าเมื่อไหร่อะที่ประเทศเปิดฟ้าแล้วถึงจะเริ่มทำการตลาด ซึ่งอ๋อมมองว่าถ้าเรารอถึงวันนั้นอะมันจะช้าไปแล้ว จากการที่เราอะค่ะเคยขึ้น rank number one มาตลอดอะเราช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเราตกมาอยู่ลำดับ2ทั้งที่คนจีนอะ search เราเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอะอยากให้ทุกคนอะค่ะมองเห็นแล้วโฟกัสไปที่คนจีนแล้วกลับมาทวงตำแหน่งอันดับหนึ่งคืนเหมือนเดิมคือตอนนี้ค่ะการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อก่อนอะมันเป็นการท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ค่ะ ซึ่งณทุกวันนี้การท่องเที่ยวมันจะเปลี่ยนเป็นกลุ่ม FIT กลุ่ม FIT คือกลุ่ม Free Independent Traveler จะเป็นการท่องเที่ยวแบบกลุ่มเล็กมากขึ้นค่ะ ที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมีการซอยยิบย่อยของกลุ่ม Target ที่จะเข้ามาในเมืองไทย แล้วทำให้เขาเห็นว่าท่องเที่ยวไทยปลอดภัยนะ เหมือนท่านรัฐมนตรีได้บอกไปอะค่ะ เราควร set routing มาเป็นเมืองปลอดภัย เพื่อให้คนจีนอะได้เข้ามาบนเส้นทางนั้น แล้วทำให้เขาเห็นว่าปลอดภัยยังไงในการเดินทางเข้ามา แล้ว communicate เส้นทางใหม่ๆอะค่ะให้คนรู้จัก เพราะตอนนี้คนจีนรู้จักประเทศไทยในแง่ของเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็ตัวพัทยาค่อนข้างดีแล้ว แต่เราสามารถทำให้เขาท่องเที่ยวในเชิง local หรือเป็นเมืองรองมากขึ้นนะคะ
ในส่วนของ AV บริษัทในเครือ AV ซึ่ง ก็เข้ามา involve กับงานนี้นะครับ เพราะว่า
มองกล้องนะคะ
ในเรื่องของการทำอีเวนต์การจัดฟอรัมในยุคนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ทราบกันอยู่นะครับว่าอยู่ภายใต้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
19 งานนี้ก็เลยมีการจัดทั้งเป็น virtual แล้วก็มีจัดให้มีผู้ชมเข้ามาใน สถานที่จัดงานด้วยประมาณไม่เกิน
ค่ะ
50 คนเพราะว่าเราคงยึดหลัก
ค่ะ
4 คน 4 ตารางเมตรต่อ 1 คนนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เป็นไปตามมาตรการของภาครัฐนะฮะ แล้วก็ในงานนี้เราก็ได้จัดทำระบบ Live Streaming ซึ่งเป็นระบบที่เรามั่นใจมากเพื่อให้งานมีความสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้เนี่ยทางบริษัท AV กลุ่มบริษัท AV ก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้มา 35 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็นำความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดมาทุ่มเทใช้กับงานนี้นะครับ ก็คาดหวังว่างานจะออกมาดี
อืม
แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ
อยากให้คนผู้ประกอบการไทยอะค่ะลุกขึ้นมาค่ะเราควรจะเริ่มทำให้คนจีนนะคะรู้สึกว่าถ้าพร้อมที่จะเดินทางควรจะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำเราต้องทำ communication ออกไปทั้งนี้ทั้งนั้นบริษัท DigiLink Thailand นะคะได้เป็น Headquarter คือ DigiLink Asia ค่ะเรามี Headquarter อยู่ที่มาเลเซีย
ค่ะ
ซิดนีย์ฮ่องกงแล้วก็ตัวที่อยู่ที่เซินเจิ้นเรามีความเคลื่อนไหวของที่บาหลีและมาเลเซียที่เขาเริ่มมีการ communicate ต่างๆออกไปเลยอยากให้เราเริ่มได้แล้วค่ะเพื่อกวาดนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกเข้าประเทศไทยค่ะ
ค่ะ